ก็เริ่มจ้า
ซื้ออย่างเนี้ย
จ้า
วัดสะบัดมือเนี่ยไปขึ้นมา ไปไปเลย
ไปไปไม่ต้องสนใจพวกหน้าพวกตาเดินไปสายตาบอสก็หนึ่งหนึ่งแบบอืมอืมสักวันเสร็จกู
โอเคไปไปไป
โอเค
โคตรวุ่นเลย
เป็นคนเดียวของเจ้า ไอ้ว่าแต่เจ้านั้นบ่มีไผ ว่าแต่เจ้านั้นซื่อต่อใจ ต้องฝึกสำใดถึงเจ้าตัวเอา
โอเคครับ
คำว่าที่ว่า
มาเดินเข้าไป พ่อ
เฮ็ดกันได้จนใจลาลอย ที่บอกให้คอยมันคืออีหยัง
สี่
ต้องจัดสูตรเร่งหักฉลองความหักที่มันเพพัง บางสองสาวเอ็มร้อยบางบา
ลองมือต่อ
ง
ฉันเอาบอกเด้อ
สะบัดมือยังไงสะบัดมือยังไง
สะบัดสะบัด
หนูสะบัดมือที่หลังผู้หญิงอ่ะ
สะบัดมือแหม่
เฮ้ยนี่กระไดเนาะ
เพิ่นลืมโบส
เอาไม่
ไม่ต้องบอกอะไรเขาจับแค่มือ
บอก
มันมันบอก
ดึงดึงออกดึงออกดึงออกดึงไป
ดึงแบบขึ้นเคยอายอ่ะ
เอาซื้อแหม่
เออ
ทำให้เขาดูอะไรนี่ซึ่งอย่างนี้
ถอนมือจังมาถอนมือออก
ดึงดึง
ถอนมือออกที่หลังโอ้ยขวดอ้อยเลย
เราก็ต้องปล่อยอย่างนี้แหละมันต้อง เขาจะ
เอาเอายังไง
คือเขาไม่เขาไม่ได้รังเกียจ
ไม่ใช่แบบ
เข้าใจไหมเพราะ
เขาชอบเขาชอบประมาณนี้
เขาต้องเขาต้องชอบอยู่แล้วเขาเลิกกับผมมา
นี่แท็กซี่เออมาสิเดินเบิ้ง
ไม่ใช่บอก
เอามือมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะดึงออกมาเอาที่หลังดึงมือดึงมือใช่ปะ ไม่ต้องดึงแรง
เดี๋ยวอะไรก่อนอะไรก่อน
คล้ายๆเมื่อกี้แหละ คล้ายๆเมื่อกี้แหละ
ก็อย่างนี้ก็
เออถูกแล้ว
งามอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว หนูจะมารังเกียจพี่ได้ไงหนูต้อง
ใช่ให้เกียรติไงก็เป็นเจ้าของบริษัทเราต้องให้เกียรติงั้นโดนไล่ออกไง
เนาะคือหนูจะเล่นกับพี่อยู่แล้วเอาไง
อืม
หนูจะรังเกียจไม่ได้หนูจะสะบัดมือมา
ใช่ใช่พี่ให้สะบัดอย่างนี้
ไม่
ไม่ใช่แค่กระตุกเฉยๆไง
สมมติว่าไอ้จำมันเสร็จแล้ว
เออเคยอายเคยอายวันนะ
ไม่
เออ
อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ว่า
เรียนมา
อันนี้นาผมเป็นว่า
อ่ะรอบหน้า
โอเค
พร้อมแพ้เดิมเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนครับ ลองมือกัน หนึ่งสองสามไป
ความแรงมัน บอสก็ต้องคืนนะเอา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 เลยบอสน้ำขาใหม่ทำไมนะบอสน้ำขา โอเคหนึ่งสองสามพี่แก้ว ส่งออก
ไม่เป็นไรค่ะ
ซื้ออย่างใครกิน
เออ
ครับก่อน
เออเออมองตามกันเลย อืม มาผู้บริหารหน่อย เนี่ยมองอีกนิดนึงเออ อืมโอ้ยง่ายแล้วคนนี้ นั่งเบิ่งนี่นะ
โอ้ยลิ้นกับมา
โอเค
เห็นไหมเบิ่งไหมเบิ่ง เห็นไหมเบิ่งเอาไหมเบิ่งจะได้
ดูครับผมดูดูคนกรุงเทพ
อ๋อน่าจะเป็นท่อน่าจะเป็นท่อเพราะท่อไอ้เสียไม่รู้ทำอะไรกันเพราะถ้ามาใส่เทอร์โบซิ่งอ่ะท่อน่าจะเข็ดวิ่งมาให้เด็กดูก็ได้
เนี่ยเราบอก
เออวิ่งมาดูวิ่งมาดู แม่ตาที่เราทำไม มอง
โอกาสเรา สายตาเราก็แบบว่า
สายตาเราสิ
สายตาเราเอาแค่
เอาใหม่นะ
มันมีการแสดงไม่มีการแสดง
เอา
โอ้สายตาเรา
เราเนี่ย
ดูเยอะคือได้ยังลบเยอะ
อ๋อ
หน้าเราไม่น่าเป็นคนเขินนะ
กิโล
เออคลิปโลกครับ
กิโลนะกิโล
ไปสินะหยิบแก้วฉันเอาซ้อมก่อนนะซ้อมก่อนผมไม่เคยเล่นมันไปแต่มันก็คือทุกนั้น
เอาครับ
อ๋อครับครับ
เอาเอามา
อ่ะเดี๋ยวให้ซ้อมก่อนนะ
เอาสอบลองลองลองเชิญก่อนเดี๋ยว
ได้ไหม
ได้ได้ได้ อ่ะแบบยกแก้วขึ้นมามายกแก้วขึ้นมา
เออแล้วก็ผมก็จะชน ชนแล้วก็มองตาเออไปสลับประมาณนั้นแล้วก็ยก ก็มองตา แล้วเดี๋ยวสิว่างแก้วมองมาสิ เออนี่ถือไปหันละไม่ต้องไม่ต้องวางแล้วไม่ต้องวางแล้วแล้วก็ผมจะควักทอง มีอะไรให้คุณ
นั่งดีๆเดี๋ยวนี่บอก
ได้วะเฮ้ย
เออได้เว้ย
ต้อง
กระดุมไหมล่ะ
พักเสือก่อน
กระดุม
ไอ้เบื้องหลังเบื้องหลัง
พักเสือก่อน มันของตรงนั้น
ใช่ปะ
เสือขาว
ลูกพี่จัดเตรียมรู้ดิ
เขาไม่เอาไง
ปวดปวดพุ่งเลย ไอ้เงี้ยมันไอ้ฟิตอ่ะ
นั่นปะ
เออต้องมาใส่หรอกความสีอ่ะตอนนี้
แล้วผมก็จะควักทองให้
ไม่ต้องวาง
ควัก
แล้วหนูเขาเห็นหน้าตาอะไรเนี่ย
หน้าตายิ้มไม่ซื้อยิ้มไม่ต้องตกใจหรอกแบบยิ้มธรรมดานะยิ้มเขินๆ
สวย
ขอบคุณค่ะแล้วก็ไปวางวางแก้วไว้แล้วขอบคุณค่ะ เออซบซบ
จับซบซบซบ
ซบอกซบอก
ซบมือน้ำ
เออซบอกซบอกเออเออประมาณนั้นเออ
หมูยองกันเห็นแล้วครับ
ยองมันยืนซ้อมอยู่ทางข้างนอก
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะต้องให้เห็นมุมกล้อง
แม่แม่แม่
ขอบคุณค่ะ
เออประมาณ
หมูยองกันเห็นแล้ว
สถานการณ์
ยี่หมูยองก็เยี่ยเอาเยี่ย
สามสองหนึ่งไป
มาด้วยกัน
ขออนุญาตทุกคน
มีของขวัญให้ด้วยนะ
วางแก้ววางแก้ววางแก้ว
ชอบไหม
ที่มันหวานเออ
ใส่ทองก่อน
ต้องใส่อะไรตอนนี้ไวไวมันไว
ขอบคุณมากค่ะ
เออซบซบ เออดีมาก acting acting ได้ได้ได้
แค่นี้อ่าฉลองกันเร็ว
อ่ะเดี๋ยวเขาขอขอชนแก้วแล้วมือกล้อง หนึ่งเดี๋ยวนะ
เขาได้
เอาแก้ว
ได้ขอสองฉาก
สองสามชน
เราเราไม่บอกบทแบบบท อันนี้ก็คือยังให้เล่นแค่เบาๆนะเนี่ย
โวยวายคือยังไง
ให้เป็นแบบเรียบร้อย
ดูได้หมด
ไม่บทบทนางเอกแบบบทร้ายบทอะไรอย่างเงี้ยนะ
ร้องร้องไห้นี่งานถนัดเลยนะอกหักงานถนัดเลยร้องไห้โวยวายเกือบที่ตรงที่ตรง อยากจะกินกู พอดีตรงไหนเนี่ยเสีย
ส่งไหมเนี่ย
ลองดูรอดเพื่อดีนะ
ซิลฟี่แบบนี้ บู๊ยอายฟิลเตอร์อายขนาดอายยังขาวป่านนี่รู้สิว่าแม่นผีนี่อ่อนหรอ
เอาขอเบิ่งก่อน
พูด อีหลี
เอามาที่เราจะเบิ่งเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนก็เป็นคนเลยที่หนูนั่น แต่ยังขาวอยู่ พระเจ้าใส่แอปไลน์เนาะ
ตั้งแต่มึงตัดยังไง
มันยังหมดสมบูรณ์
อืมมีแค่แนวโอเคผ่านอยู่
มึงตัดงานอ่ะมึงรับแพงไปเลยตอนเนี้ยเพราะว่ารายได้หลักมึงก็สูงอยู่แล้วตอนเนี้ย
เอา
นะ ต่อ มึงรับอัพโหลดมึงบอกราคาตรงๆมันไปโหลด
เอานั่นไง
มึงมีรายได้ที่สูงขึ้นมาแล้วมึงจะมาตัดงานละพัน
เออ
เพื่ออะไร
โอ้ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราเอาเวลานั้นมาทำงานกับกูไม่ดีกว่าเหรอได้เงินกว่าเยอะเลย
อืม
คลิปหนึ่งก็ทำเงินสามสี่พันไปแล้ว
เออ
นะ ต่อ มึงรับมันโหลดมันรวยยังในบ้านเต็ม รถแม่งจอดเต็มบ้านมึงมารับที่อะไรพันเดียวห้าร้อย ยังไงมันเอาเปรียบอะไร เอินไปโหลด
งานอะไร
นะ
งานอะไร
เราจะส่งให้มันตัดต่อ ต่อต่อแต่ละทีเขาก็ให้ทีละพันทีละพันห้า
หน้าตาเจ้าทรงอืม
เออ
ตัวเองมีรายได้สูงแล้วรับไปเลย
คุณนาเข้ามา
กูรับอ่ะตัดต่อนาทีละห้าร้อยอ่ะ
มันรวยนะ ฮะ
ตัดต่อทีนาทีละห้าร้อยอ่ะ
นาที
เคยเห็นเจ้า
ไอ้นี่มันรับทั้งคลิปห้าร้อยพัน
ใครตัดเอาจริงเขารับกันหมดเนี้ย
ไอ้หนิงให้สองพันห้านี่คือผมกดดันไอ้หนิงนะ
เขามี
ผมบอกว่า
ไว้
คือตอนนั้นอะคือผมเข้าใจว่าผมมันไม่ค่อยมีงานให้มันตัดอะไรเดือนนึงมันก็ได้กับผมนี่ประมาณหมื่น
ว่า เป็นนักร้องเป็นนักร้องโรงเรียน
แค่นั้นน่ะ ก็ประมาณนั้นน่ะผมก็เลยขอไอ้หนิงว่าให้มันเยอะๆหน่อย
แต่สมัยเรียนหนังสือก็นักร้องประกวดตลอด
มันไม่ค่อยมีงานหนิงก็เลยให้คลิปละสองพันห้า
เสียงเนี่ยเห็นบ่เสียงแปลกๆมันแบบร้องเพลงมา
ใช่ไหม
ร้องเพลงมาหลาย
อืม
คือบางครั้งพี่บางคนแข็งกระด้าง
แต่ว่าบ่ได้มีแบบโอกาส
ครับ
ตัวคิดหรอกว่า
แบบอัด
ครับครับ
แต่จริงๆแล้วร่วมงานผมพี่พี่เป็นผู้ให้
เสียงอัดเพลงทำเพลงบ่มี
เออพี่อ้อนี่
ผมเป็นคนแข็งกระด้างนะ
พี่อ้อนี่ดีมากเลย
ตรงตรงไปตรงมา
ที่เคยร่วมงานกันมานี่แบบ
มาที่เอาตัวมา
ถามดูไอ้ขวัญ
โอเคผ่านผ่าน
ผมเป็นคนตรงไปตรงมา
ผ่านดีทุกอย่าง
อย่างจบ
มีหลักฐาน
<laughs> มีหลักฐานนี่